ฮัลโหลจ้า ครับ โอ้ยเดี๋ยวซื้อไปฝากแล้วกันเนาะเออโอเค ครับผม รักเสมอคนนี้พี่รัก คนนี้รักแต่เออ เออ แป๊บแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเมียจ๋าเดี๋ยวเอ้ยเหมือนจะรถชนอ่ะเออเดี๋ยว พี่มานะแป๊บหนึ่งนะขอบเดี๋ยวนะจ้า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 รักเสมอจ้าเดี๋ยวมานะเออขอบคุณจ้า อ้าวโอ้โห ชนรถพี่อีกอ้าวแล้ว ไม่ต้องมาขอโทษเลยแล้วโอ้ยังนักเรียนอยู่เลยเนี่ยแล้วใบขับขี่มีไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วพรบ ประกันพงประกันภัยเนี่ยมีไหมเนี่ย
หนูไม่รู้อ่ะ
อ้าวแล้วจะเอาไงทีเนี้ย
พี่เอาเบอร์หนูไปก็ได้หนูจะไปเรียนแล้ว
งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปโทรศัพท์ก่อนอย่าหนีนะ
โอเคค่ะไม่หนีค่ะ
เอาเฮ้ย เดี๋ยวดิ
วันนี้ก่อนแป้ง เรียกชื่อสายก่อนเอาเลยค่ะชื่ออะไรชื่อนางสาวพิมลวรรณหมอดทองเลขที่20ห้อง5/2โอเคนะไปแล้วนะ เฮ้ยทำเวรสายคนอีกแล้ว
เออเป็นเวรเราทีไรเป็นอย่างนี้ตลอดแหละ
ใช่ไหม
พรบประกันพงประกันภัยเนี่ยมีไหมเนี่ย
แล้วพรบกับประกันมันคืออะไรอ่ะ
อ้าวแล้วจะเอาไงทีเนี้ย
แล้วจะต้องทำยังไงอ่ะ เฮ้ยเพื่อนคือเรามีอะไรจะปรึกษาอ้าว ไปก่อนอีกแล้ว ไม่รออีกแล้ว ไปก่อนเลย เจ๊
อะไรอ่ะ
มันงอนปะวะ
เออนั่นดิ
เป็นไรอ่ะเฮ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากอ่ะ
เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
คือตอนเช้าเห็นป้าที่เรามาโรงเรียนสายอ่ะเราอ่ะขับรถไปชนรถพี่เขาอ่ะ
ฮะแล้วพี่เขาพูดไงบ้างอ่ะ
พี่เขาพูดถึงเรื่องพรบกับประกันภัยอ่ะเราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ งั้นพรุ่งนี้เราไปถามครูไหมครูที่เขารู้เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
โอเคแต่มันเรื่องใหญ่กว่านี้อีกนะเราอ่ะหนีพี่เขามา
ฮะ
จริงเหรอ
พี่เขาจำทะเบียนรถได้ปะเนี่ย
งั้นก็
พรุ่งนี้แล้วกันเนาะไปถามครู
พรุ่งนี้เราก็ไปถามโอเคโอเคขอบคุณมากนะ
อืม
เออนี่ไงครูอยู่ในห้องเนี้ย ค่ะคือหนูมีเรื่องจะมาปรึกษาค่ะ
เอาเรื่องอะไรเหรอ
คือว่าเมื่อวานนี้หนูเกิดอุบัติเหตุคือหนูขับรถแล้วก็ไปชนรถเก๋งของพี่เขาอะค่ะ
อืมอืม
แล้วคือหนูตกใจมากหนูก็เลยหนีออกมาก่อนแต่ตอนที่หนูแต่ตอนที่หนูชนคือพี่เขาพูดว่าหนูมีพรบไหมมีประกันไหมคือตอนนั้นหนู ก็คิดมาตลอดอะค่ะว่ามันคืออะไรหนูก็ไม่เข้าใจ
ราชบัญญัติเนี่ย มันมีเยอะแยะมากมันเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญส่วนประกันภัยที่เธอว่าเนี่ยก็คือเรื่องของการประกันภัยที่มันเกิดขึ้น ก็ได้แก่พวกประกันชีวิตแล้วก็ประกันวินาศภัย ส่วนการประกันชีวิตนี่ ก็แล้วแต่ว่าใครจะประกันแบบไหนส่วนประกันวินาศภัยเนี่ยมันจะมี4แบบหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการประกันรถยนต์ นะครับการประกันรถยนต์เนี่ยการประกันรถยนต์นี่จะมี2ประเภทคือภาคเขาเรียกว่าภาคบังคับกับภาคสมัครใจในส่วนที่เป็นภาคสมัครใจ ก็คือมันจะมีประเภทที่ 1 ประเภทที่ 2 ประเภทที่ 3 แล้วก็ประเภทที่ 4ในส่วนนี้คือความสมัครใจโดยทั่วไปแล้วมักจะเป็นรถยนต์รถ4ล้อขึ้นไปที่เขาจะทำส่วนประกันภัยประเภทที่บังคับเนี่ยก็คือใครก็แล้วแต่ที่จะต่อทะเบียนรถ ก็คือเสียภาษีรถประจำปีพวกนี้จะต้องต่อพรบประกันภัยตัวนี้ด้วย
ขอบคุณคุณครูที่ให้คำปรึกษามากๆนะคะ ต่อไปนี้หนูจะขับขี่รถอย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะ กิ่งแล้วพี่แกจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
นั่นน่ะสิ
สวัสดีครับพี่
อ่ะเออสวัสดีน้อง
เป็นไงบ้างครับรอนานไหมครับ
โอ้ย ตั้งแต่บ่ายสองอ่ะ
อ๋อขอโทษทีครับเมื่อวานนี้ผมติดธุระครับเลย
อ๋อ
ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มาด้วย
รถเป็นไงบ้างครับ
อ๋อเห็นไหมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเลยรอยล้อใหญ่มากเลย
ไม่เป็นไรครับรถพี่มีประกันภัยชั้นหนึ่งอยู่แล้วเลยครับ
โอ้ ยดีที่ทำไว้รักเมียจริง
อ๋อ มีคู่กรณีหรือเปล่าครับ
ก็มีมั้งเนี่ยหนีไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อไม่มีคู่กรณีใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นพี่ทำตามเงื่อนไขที่ประกันพี่ได้กำหนดไว้เลยครับเอารถเข้าอู่ตามนี้นะครับ
อ๋อ
อ๋อเซ็นให้อันนี้ให้ผมนิดนึงครับ
อ๋อให้เซ็นใช่ไหมได้เลย
แป๊บนึงครับ
โอเคอ่ะเซ็น
อ๋อเซ็นตรงนี้ด้วยครับ
อ่ะเซ็นตรงนี้ด้วย อ่ะ
ครับโอเคครับ
อ่ะโอเค
เดี๋ยว ยังไงผมจะดำเนินการให้นะครับขอบคุณมากครับ
อ่าโอเคอ่ะขอบคุณครับอ่ะไปละ
ครับ
อีกแล้ว โทรมาเลยเนี่ยอุ้ย ฮัลโหลจ้า อ๋อครับ มาแล้วเข้าอู่เรียบร้อยแล้วครับ มารับพี่ได้ไหมครับเนี่ย อ๋อ อ๋อติดธุรกิจด้วย อ่า ธุรกิจอะไรอะครับไม่เห็นบอกพี่เลย อ๋อเล่นไพ่ แล้วมารับพี่ได้ไหมครับเนี่ย ทำไม่ได้เอาทำไมอะ เอาอ้ว อ้ว อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้อ่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะก็ได้เดี๋ยวพี่กลับเองก็ได้ ครับ ครับผม ครับ แม่งอยู่ชิบหายเลย โอ้ โอ้ยตายละ จะกลับไงเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนเราอะมีอะไรจะถาม เฮ้ยป้ามานี่ก่อน ค่ะ เอา คัดได้ยังเนี่ย แค่คิดอะไรเพลินๆเกี่ยวกับพรบ
แต่ได้ถามเรื่องของพรบ